วันนี้เราจะมาเรียน prediction กันนะปั้นนะ อันนี้จะเป็นที่เราเรียนมามันเป็นการเหมือนข้อมูลที่เกิดขึ้นไปแล้ว แล้วเราเอามารายงานเราจะใช้ past tense วันนี้เราจะเรียนเหมือนการคาดคะเน เขาจะแบบเหมือนคาด forecast ไปในอนาคต ศัพท์ที่เราจะใช้ก็จะเป็น future tense นะคะ แล้วก็เป็นศัพท์พวกนี้เป็นการคาดคะเนนะคะ ก็มีคำว่า predicted นะ it is predicted that it is projected that นี่คือใช้แทนกันได้หมดเลย it is forecasted that เหมือนดูดวงอะนะนะคะ หมอดูนะ foreseen foresaw นะ it is foreseen that it is estimated that it is expected that นะคะ it is anticipated that it show prediction it show projection it show forecast it show estimation it show anticipation นะคะเรามาดูเรื่องราวในอนาคตนะคะ วันนี้ โอเค จะเป็น pie chart pie chart นะ pie chart นะ เป็นการคาดคะเนป้าปั้นก็จะเห็นนะว่ามีปี 1990 นะคะ มาช่วงเนี้ยที่เรากำลังคุยกันอยู่นี้นะคะ 20 ปี 2020 และในอนาคตอีก 30 ปีข้างหน้า 2050 นะคะ ศัพท์เราก็จะไม่ใช้ past tense แล้วนะคะ โอเค ไหนป้านลองอ่านตรงนี้หน่อยสิคะ the charts below
The chart below shows the world traffic volume measured in passenger kilometers mile. Summarize the information by selecting and reporting the main features, and make comparisons where relevant.
Where relevant write at least อ่านเลยตรงนี้จำไว้ write at least
Write at least 150 words.
อันนี้คือ at least แต่ถ้าเราเขียน at least คะแนนก็ at least นะคะ <laughs> เขียนเกินสัก 10-20 คำก็ยังดีนะโอเค ก็ปั้นก็จะเห็นนะคะว่ามันเป็นตรงนี้สีฟ้าก็เป็น automobiles ก็คือรถนะรถยนต์ส่วนบุคคลอะไรพวกนี้นะคะ ที่ใช้บนถนนนะคะ สีฟ้าเนาะก็จะเห็นได้ว่า มันเป็นยังไงบ้างไหนดูสีฟ้ารถมันเป็นยังไงบ้างการใช้ automobile ของในอนาคตที่เขาคาดคะเนไว้อะค่ะ รัฐบาลก็จะต้องคาดคะเนเนาะเผื่อจะสร้างถนนหรือจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรเขาจะต้องควรจะรู้ล่วงหน้าเพื่อจะได้วางแผนการนะคะในการจัดการบริหาร ให้ ตรงจุดอะไรอย่างเงี้ยนะ ว่าเราจะสร้างถนนเพิ่มไหมหรือเราจะทำยังไงรถมันเยอะเกิน เราจะรณรงค์ให้คนใช้ รถสาธารณะไหมอะไรยังไง บริษัทนะคะที่ผลิตรถยนต์หรือ พวกที่ กระทรวงคมนาคมเขาก็จะต้องทำพวกนี้คาดคะเนอนาคตนะจะได้ คือคล้ายๆกับ budget หรืออะไรแล้วแต่วางแผนการได้ถูกต้องนะคะดูรถสีฟ้าเป็นยังไงบ้างคะมันคาดคะเนไว้ว่ายังไงบ้างคะ เริ่มจาก 53% ในปี 1990 ปี 2020
Getting smaller every year.
อ๋อ ใช่อันนี้มันจะเป็นทุกๆ 30 ปีนะคะตั้ง 1990 แล้วก็มา 2020 30 ปี แล้วก็บวกไปอีก 30 ปี นะคะ ก็เป็น 50 นะ โอเค เพิ่มขึ้น เอ๊ะ โทษทีค่ะ ลดลงเนาะ การใช้รถนู่นนี่นั่นบนถนนลดลง เพราะอะไรเอ่ย ดูสีขาวค่ะ สีขาวก็คือ high speed transport นี่น่าจะเป็น อันนี้อาจจะเป็นใช้กับเมืองไทยได้เลยนะ เพราะว่าอีก 5-6 ปีข้างหน้านะ รถไฟฟ้าเชื่อม 3 สนามบิน แล้วก็จากนี่ไปโคราชก็จะเสร็จนะ เสร็จอีก 6-7 ปีก็มีการลงเวนคืนที่ดินกันแล้ว แล้วก็ สร้างแล้ว แล้วก็ ก็สร้างแล้วนะคะ เริ่มเห็นโครงนู่นนี่นั่นมาหมดแล้วนะคะ ก็สมมุติว่าเป็นเมืองไทยแล้วกัน อันนี้มันรถจะใช้น้อยลงเพราะอะไร ลองดูสีขาวสิคะ High speed transport นะHigh speed train อะไรอย่างเงี้ย ความเร็วสูงค่ะ เกิดอะไรขึ้นคะ ปีนี้เขาคาดว่ามันมีแค่ 9% เนาะ เราในอนาคตอีก 30 ปีข้างหน้าเป็นยังไงบ้างคะ คาดว่า
Bus ก็ decrease
ไม่สีขาวค่ะ สีขาว
อ่ะ increase.
ใช่ เพิ่มขึ้น คาดว่าจะเพิ่มขึ้นตอนนี้อาจจะ 0% สำหรับเมืองไทยเนาะ มันก็จะเพิ่มขึ้นนะคะ เป็น คาดว่าจะเพิ่มขึ้นการใช้ High Speed จะเพิ่มขึ้นเป็น 25% แล้วก็ โอ้ 41% นี่ก็เกือบครึ่งครึ่งเลยนะ สุดยอดเลยนะคะ 41% โอเค เราก็มาดูสีเหลืองนะคะ เป็นรถเมล์ค่ะ รถเมล์เกิดอะไรขึ้นกับรถเมล์แล้วก็รถไฟอ่ะคาดคะเนว่า
Decrease.
ลดลงนะคะ ลดลง 29 รถเมล์เริ่มจาก 29 คาดว่าจะค่อยๆ ลงมาเรื่อยๆ นะคะ 29 26 แล้วก็ลงมา 20 นะ ส่วนรถไฟก็ลดลงเนาะ ตอนนี้ 9%เนาะ คาดว่าในปี 2020 จะเหลือแค่ 6 แล้วก็มา 4%นะคะ แต่อะไรเอ่ยที่มันสวนทางกันมากที่สุดก็จะเป็น น่าจะเป็นรถเมล์กับรถ High Speed Train นะคะ คือรถเมล์มันตอนแรกมันคนใช้กันครึ่งเลยนะ ครึ่งหนึ่งของ transport ทั้งหมดเลยนะ ตอนเขาลดลงมาเหลือแค่ 35%เลยนะคะ ส่วน High Speed เนี่ย เพิ่มขึ้นหนักมากนะ เกือบกี่เท่าอ่ะโห กี่เท่าเนี่ย 3 เท่าเลยนะ ขึ้นมาจาก 9 มาเป็น 41%ขึ้นมา 3 เท่าเลยนะ โอเค คราวนี้เนี่ยอันนี้นะคะก็จะเป็นตัวอย่างนะ แต่ว่าเขาให้เราใช้ศัพท์ให้ถูกต้องนะในเราต้องเปลี่ยนอันนี้มันไม่ถูกต้องนะ อันแรกนะ pie chart ถูกแล้วนะคะ The pie chart ตรงนี้มี s show ก็ไม่ต้องมี s แล้วนะคะ The pie chart show นะ โอเค อันนี้เป็น introduction the changes การเปลี่ยนแปลงเนาะ อันนี้คือ subject ใช่ป่ะ the pie chart show เป็น verb โอเค แล้วนี้เป็น object ของ verb ตัวนี้เนาะ show อะไร show การเปลี่ยนแปลงนะ in the proportion สัดส่วนนะคะ of passenger per kilo mile for a range of different form of transport every 30 years นะคะ ทุกๆ 30 ปี between 1990 and 2050 along with the total number of passenger kilometers นะจำนวนคนใช้ก็จะมีเพิ่มมากขึ้นด้วยนะนะคะ โอเค อันนี้นะคะก็แปลเป็นเนื้อเรื่องนะคะ the most striking feature เห็นไหมปันก็จะต้องใช้พวกนี้นะ of the chart Is นะคะใช้ is นะคะ the rise in traffic volume from high speed transport นะสีขาวนะคะ โอเค คือมันเด่นมากไง the most striking feature คือฟีเจอร์ที่โดดเด่นมากที่สุดนะ ก็คือการเพิ่มขึ้นของการใช้ high speed เนาะโอเค it เมื่อกี้เราอ่านไปแล้ว it อะไรเอ่ย ต้องเป็น passive ค่ะ คาดว่า it is expected เนาะ เป็นการใช้ passive นะคะ มันถูกคาดคะเนไว้ว่า to see a dramatic increase ก็คือขึ้นยังไงคะ dramatic เลยนะ climbing เห็นไหมเมื่อกี้เราก็ดูในเว็บนั้นนะคะ climbing ขึ้น from จาก 9%นะคะ of traffic volume in 1990 to 25% นะคะ and then 41% นะ in 2050 2020 and 2050 respectively แปลว่าตามกันมานะคะ respect หรือใช้ consecutively ก็ได้นะ ตามตามกันมานะคะ ในทางตรงกันข้ามเห็นไหมคะ ก็คือการเปรียบเทียบข้อมูลที่มันเดินสวนทางกัน By contrast อันนี้น่าจะพูดถึง bus เนาะ It is predicted that เนาะเมื่อกี้เราอ่านแล้วนะคะ that there will be fewer automobile รถยนต์นะคะ สีฟ้า per kilometer which shrinks นะคะ which will shrink ค่ะ will shrink from 53% of market share to สีฟ้านะคะ to 43% นะคะ and 35% in 2050 นะคะ โอเค ในขณะเดียวกันนะคะ while railway ในขณะเดียวกัน C will see นะคะ the most significant fall in traffic สีแดงนะคะ ก็จะลงมาเยอะ significant fall นะ Traffic volume percentage wise, it is anticipated that นะคะ buses ตกแฟแปลว่า perform นะคะ will perform better นะ will perform better โอเคค่ะ The former คือพูดถึงอันแรกที่กล่าวมาตอนแรก สีแดงนะคะ represents นะคะ 9% of total traffic สีแดงนะ โอเค Volume in 1990 นะ but the projected figure นะ ที่คาดคะเนไว้ในปี 2050 ก็จะเหลือลงแค่ 4%นะคะ ซึ่งมันลงมาประมาณเท่าหนึ่งเลยนะ A drop more than 50% นะคะ ก็คือลงมาเกือบครึ่งหนึ่งเลยนะคะ more than 50% ครึ่งหนึ่งก็คือ 4.5 ใช่ไหม This นะคะ compares นะคะ compares เติม s with traffic Volume for buses เมื่อเปรียบเทียบกับรถเมล์นะ in 2050 นะ คราวนี้เขาจะรายงาน backward นะคะ สีเหลืองเนาะ โอเคก็คือเหลือแค่ 20% นะ โอเค again 26 นะคะ 26 รายงาน backward 26 in 2020 and 29% in 1990 นะคะ โอเค อันนี้เขาก็บอกว่า against ก็คือตรงข้ามกันนะคะ It is clear that ก็คือเอาภาพรวมๆแล้ว it is clear that แนะนำให้เอาภาพรวม overall ไว้ข้างบนสุดดีกว่านะคะ It is clear that high speed transport สีขาว is expected expect to increasingly dominate โอเค expect เฉยๆนะคะ It is clear that high speed transport is expected ขอโทษค่ะ to increasingly dominate the market to increasingly dominate dominate ก็คือว่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มีแชร์สูงสุดนะใน pie chart นะคะ แชร์สูงสุด pie chart ก็จะนิยมใช้แบบว่าเวลา สมมุติว่าเรามี product อยู่อันนึงเราอยากจะรู้ เขาจะเปรียบเทียบเป็นเค้กถ้าเราเรียนเศรษฐศาสตร์เนาะ สมมุติว่าเราจะซื้อมือถือใช่ไหมคะ มันจะมีแบบหลายยี่ห้อมากมายเลยเนาะแต่ในเมืองไทยนะ Samsung กับ iPhone ใช่ไหมคะ ก็จะมีเป็น main players เนาะ นอกนั้นก็จะเป็นยี่ห้ออื่นนะโออะไรนะ Oppa เหรอ Oppo นู่นนี่นั่น แล้วก็ยี่ห้ออื่น ส่วนที่ dominate market นะ ไม่แน่ใจว่าเป็น iPhone หรือ Samsung นะ ในประเทศไทย นะคะอ่ะสมมุติว่าเป็น iPhone แล้วกัน สมมติว่า iPhone มี market share เยอะสุดสูงสุดนะคะ อาจจะ60%นะ ของคนใช้โทรศัพท์ทั้งหมดนะคะ เนี่ย iPhone dominate the Thai market นะคะ have a 60% market share นะคะ หรือมีส่วนแบ่งของการตลาดหรือเค้กนะเขาเรียกเค้กถ้าเรียนเศรษฐศาสตร์เนาะเขาบอก60%แล้วก็ Samsung อาจจะ 35 เนาะแล้วก็นอกนั้นก็จะเป็นเจ้าเล็กเจ้าน้อยนะ ได้ส่วนแบ่งไปเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยของ market share ทั้งหมดนะคะ โอเค คราวนี้เนี่ยจะให้ปั้นนะ เขียนแบบ point form ไม่ต้องไปเขียนเป็น essay แบบนี้ เขียนเป็น point form นะคะหนึ่งสองสามสี่ห้า point มาว่าเราสังเกตเห็นอะไรมั่ง ให้เขียนหนึ่ง point ที่หนึ่งก็คือภาพรวม point ที่สองนะคะสามสี่นะคะ มากสุดน้อยสุด ข้อมูลที่ตรงข้ามกัน เขียนเป็น point form ก็คือหนึ่งสองสามสี่ยังไม่ต้องเป็นไม่ต้องมีตัวเชื่อมนะยังไม่ต้องใส่ Transitional word นะ เอาแค่เป็นคล้ายๆกับ brainstorming นะ เขียนเป็นสิ่งที่ปั้นสังเกตเห็นนะคะ โอเค อ่ะ เขียนมาเป็น point form แล้วเดี๋ยวค่อยมาทำเป็น essay ที่หลังนะคะ โอเค ใช้ที่เราสอนไปคือ will นะคะ หรือ is expected is predicted นะ is anticipated อะไรพวกนี้ is projected คาดคะเนไว้ในอนาคตว่าอะไรเงี้ยนะคะ โอเค แต่ลองทำมาสิคะ Let's see. Automobile ใช่ไหมคะ Opposite ใช่ใช่ถูกต้องค่ะปั้น คือมันดูจะเดินสวนทางกันนะ นะคะโอเคอันนี้ก็จะเป็นข้อมูลเปรียบเทียบ automobile อันนี้อย่าใช้ past tense นะ ต้องใช้เป็นการคาดคะเนนะคะ โอเค เดี๋ยวค่อยเปลี่ยน tense แล้วคราวนี้อีกสอง point ค่ะป้าน จะรายงานอะไรคะ แล้วก็อันนี้ป้านบอกว่า automobile ก็คือสวนทางกับ high speed transport นะคะ โอเค คราวนี้ให้ใส่ตัวเลขลงไปเนาะว่าเกิดอะไรขึ้นกับ automobile ในปีนี้ ในปี 30 ปีนี้ที่เขาคาดไว้ แล้วก็คาดว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับ high speed train ใส่ตัวเลขแล้วก็ปีมาค่ะ โอเค แล้วเราบอกว่า opposite นะคะ เราก็บอก opposite ยังไงเอ่ยเนาะอะไรขึ้นอะไรลงก็รายงานมา ใส่ตัวเลขแล้วก็ปีเนาะ
Railway ก็ decrease ได้ไหม
ได้ได้ได้ ก็ทั้งหมด4 point ใช่ไหมปั้นก็รายงาน railway แล้วก็มารายงาน bus เนาะก็เป็น point ที่3กับ4ใช่ไหมคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาใส่รายละเอียดตรงนี้ 3รายงาน railway แล้วก็ bus ก็ได้4 point แล้วเดี๋ยวเรามาใส่ตัวเลขแล้วก็ปีพศแล้วก็ใส่ตัวเชื่อมเข้าไป ใส่ intro เข้าไปก็จบ